สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงไปด้วยกันกับ NineEntertain ในไลฟ์คืนนี้ อยู่กับออนพัทธิรานะคะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยข่าวบันเทิงของเราแน่นแน่นแน่นมากๆค่ะ เริ่มต้นกันนะคะกับคุณแม่ตั๊กบงกชกันก่อน เธอเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะ แบบ Exclusive เลยกับทาง Nine Entertain ของเราค่ะ พูดถึงเรื่องการเรียนออนไลน์นะคะ ของลูกชายน้องข้าวหอม รวมไปถึงความสุขที่ได้แบ่งปันให้กับสังคมค่ะ
ช่วยเหลือวิกฤตโควิด-19 ค่ะ คุณแม่ลูกหนึ่งตั๊กบงกช ที่ล่าสุดก็เพิ่งร่วมบุญกับนักแสดงรุ่นน้องเจนนิสนำข้าวสารผักสดและไข่ไก่ ไปมอบให้พื้นที่ที่เดือดร้อน ซึ่งคุณแม่คนสวยก็บอกเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วยอะไรเล็กๆ น้อยๆ ได้ก็อยากช่วย ให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
คือเรารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของแบบ ทุกคนก็เดือดร้อนตามอัตภาพนะแบบคนมีเยอะก็เดือดร้อนตามอัตภาพ คนมีน้อยก็เดือดร้อนตามอัตภาพ แต่ไม่เป็นไรเราก็ให้กำลังใจด้วยการทำได้เท่าที่ทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็อยากให้ทุกคนแบบ อดทนหน่อยนะ แบบสู้ๆนะ
ส่วนกิจกรรมหลักตอนนี้ของแม่ตั๊กก็คืออยู่บ้านควบคุมดูแลการเรียนออนไลน์ของลูกชายคนเดียวน้องข้าวหอมวัย7 ขวบครึ่ง แม้จะเชื่อมั่นว่าการเรียนในห้องดีที่สุด แต่เมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นก็ต้องปรับตัวกันไปค่ะ
เราก็ต้องบอกเราก็ต้องคอยเรียกลูกแบบเขาหอมมาแล้วคุณครูเขาเรียกเรียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้เลขก็ถูกทุกข้อเลยครับ
วันนี้พูดเก่งจัง น้องโอเคค่ะน้องก็เขาหอมน่ารักอะค่ะเขาก็เข้าใจค่ะว่าแบบแต่เขาก็บ่นบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบ
บ่นนิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ <laughs>
พร้อมกันนี้ยังอัปเดตเรื่องของการออกกำลังกาย คุณแม่ตั๊กบอกว่าตอนนี้แอบเกเรนิดหน่อย แทบจะไม่ได้ฟิตหุ่น เพราะต้องทุ่มเทดูแลลูกชายเป็นหลัก แต่ก็จะเน้นการคุมอาหารไม่ตามใจปากมากเกินไปค่ะ
น่ารักมากน้องข้าวหอมน่ารักมากเลยนะคะ พูดเก่งมากเป็นลูกคู่กับคุณแม่ได้เลย พูดเก่งแล้วยังเรียนเลขเก่งด้วยนะ ที่คุณแม่ตั๊กแอบกระซิบเรานะคะ บอกว่าเนี่ย exclusive มากๆจริงๆเพราะปกติแล้วเนี่ยคุณพ่อหรือว่าเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้น้องข้าวหอมเนี่ยออกสื่อกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าครั้งนี้น้องอยากมานั่งคุยกับเราเองนะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะ ที่ได้เจอน้องนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกับน้องด้วยนะคะไปต่อกันที่พิธีกรรุ่นใหญ่อารมณ์ดีค่ะ อย่างพี่เสนาลิงค่ะ คนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้ขำไม่ออกจริง ๆนะคะ เพราะว่าจู่ๆก็เจออุบัติเหตุกลางท้องถนนแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อขับรถอยู่ดีๆค่ะ ก็มีล้อรถ10ล้อนะคะ อยู่กลางถนนเลย จนทำให้พี่เสนาลิงเนี่ยต้องหักหลบค่ะ รถก็ไปครูดกับสะพานค่ะ
เรียกว่าฟาดเคราะห์เลยทีเดียวค่ะ หลังพิธีกรสายฮาเสนาลิงสมเกียรติโพสต์สภาพรถยนต์คันหรูที่ช่วงล่างพังหลายจุด หลังเกิดอุบัติเหตุขับรถหลบล้อรถ10ล้อที่ตกอยู่บนสะพาน จนรถเจ้าตัวไปครูดกับขอบสะพานจนได้รับความเสียหาย แต่โชคดีที่ตนเองศรีภรรยาและลูกสาวที่นั่งมาในรถปลอดภัยไม่มีใครเป็นอันตรายใดๆค่ะ
โอ้ยตอนชนก็ตุ้มปุ้มปุ้มมันเร็วมากประมาณไม่กี่วิเองตุ้มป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 ุ้มหนีไปเลย โอ้โหแบบใจมันแบบกลัวว่ามันจะเกิดอะไรที่อันตรายมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันเลยโมโหหลังจากมันปึ้งนั่นแหละมันถึงเกิดอาการประมวลผลว่า ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงทำแบบนี้มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันอันตรายนะดีว่าเรายังโชคดีในโชคร้าย ถ้ามันจะโชคดีมากกว่านี้คือมันต้องไม่โดนอะไรเงี้ยมันต้องไม่ล่วงสิมันต้องปลอดภัยได้ขนาดเม็ดหินเนี่ยมันจะทำให้คนตายได้เลยเกิดอันตรายได้เลยอะไรเงี้ยจริงๆรถมันไม่ได้โดนหนักนะฮะแต่มันโดนเป็นพวกอุปกรณ์ประกอบแบบกันชนกระจังหน้านู่นนี่อะไรเงี้ยมันต้องเปลี่ยน เพราะมันดันเป็นรถนำเข้าสำหรับผมยังโชคดีที่ไม่เสียชีวิตแต่ที่ผมดูข่าวเนี่ยเขาเสียชีวิต ซึ่งเขาไม่ควรจะมาเสียชีวิตเพราะความประมาทเลินเล่อของผู้อื่นฉะนั้นเนี่ย จริงๆเรื่องแบบนี้เรามีกล้องที่จะตรวจจับความเร็วไปทั่วทุกถนนแล้วแต่เราไม่สามารถจับไอ้พวกนี้ได้ไม่รู้ทำไมนะ
และจากเหตุการณ์นี้พิธีกรสายฮายอมรับว่าตนต้องมีสติหลังพวงมาลัยให้มากขึ้น พร้อมฝากไปยังผู้ใช้ถนนทุกคนให้คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นด้วยค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะจะพาไปให้กำลังใจค่ะ หนุ่มนักร้องลูกทุ่งหน้ามนนะคะ อย่างอ๊อฟสุพนัทกันค่ะที่มาบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วโควิดทำงานหดเงินหายไปหมดเลยนะคะ จนตอนนี้ค่ะต้องผันตัวไปเป็นไรเดอร์ส่งอาหารส่งของซะแล้วล่ะค่ะ เอ้าเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มอ๊อฟไปฟังกันค่ะ
ออกปากว่ารายรับไม่เข้ามาเกือบปี แต่รายจ่ายต้องควักตลอดทุกวัน ทำเอาลูกทุ่งหน้ามนอ๊อฟสุพนัทต้องเอาเงินเก็บออกมากินประทังชีวิต และล่าสุดก็เตรียมนำรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปขับบริการเป็นไรเดอร์ รับจ้างส่งของและซื้ออาหารเพื่อหารายได้เสริม ซึ่งเจ้าตัวบอกถือเป็นรายได้หลักที่พอทำได้ในตอนนี้ เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ผ่อนบ้านรวมถึงคอนโดที่ซื้อเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยถือว่าเราก็เริ่มลำบากเลยแหละครับแบบว่าเห็นดาราส่วนใหญ่หน้ายิ้มยิ้มอย่างเงี้ยบางคนก็ชีวิตไม่เหมือนกันนะฮะอาจจะแบบ อาจจะมีลำบากบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบแสดงความรู้สึกอะไรออกมาอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งแบบนั้นเหมือนกันนะครับก็แต่ก็ถือว่าดีครับมีอาชีพเสริมตอนนี้ทำเนาะจริงอ่ะคิดมานานแล้วฮะแบบคิดมาปีสองปีแล้วนะว่าเราอยากจะทำอาชีพแบบบริการขนส่งนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยเราเป็นคนชอบท่องเที่ยวใช่ไหมครับชอบดูแผนที่ชอบศึกษาเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มมองว่าเออเราก็น่าจะทำได้นะฮะก็ถือว่าไม่เกี่ยงงานเลยดีกว่า มันอาจจะได้เงินน้อยเนาะแต่ว่าเราไม่รู้อ่ะ มันน่าท้าทายตัวเองดูครับถ้าใคร บังเอิญจิ้มเจอมาเนี่ยก็ถือว่า โชคดีมากดวงเราตรงกัน
ก็เพราะไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา นอกจากจะหันมาขับไรเดอร์แล้ว หนุ่มอ๊อฟก็ยังทำธุรกิจกล้วยตากออกมาขายเพื่อหารายได้อีกทาง ซึ่งเจ้าตัวบอกถึงจะได้เงินไม่มากแต่ได้ทำอาชีพสุจริต หาเงินจากสองมือสองเท้าของตัวเองก็ภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ
โควิด-19 นะคะก็กระทบกับทุกคนจริงๆค่ะ ดังนั้นเรานะคะก็ต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็เพื่อตัวเราเองเพื่อความปลอดภัยนะ แต่ว่าอยู่บ้านนานๆบางทีเหงาก็เหงาเบื่อก็เบื่อไม่รู้จะทำอะไรแล้วใช่ไหมล่ะคะวันนี้ค่ะเหล่าซุปตาเขาก็มีกิจกรรมที่หลากหลายทำกันนะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะเอาไปทำตามอันนี้ก็ไม่ห้ามไม่ห่วงค่ะ
ถึงอยู่บ้านกับครอบครัวจะไม่เหงา แต่นานวันเข้าอาจจะทำให้ต้องหากิจกรรมทำเพื่อให้ชีวิตได้มีสีสันแก้เบื่อรายวันไปได้บ้าง เลยได้เห็นเหล่าดาราในมุมต่างๆ คุณแม่ชมพู่อารยามีสองแฝด
ยูจะให้แม่ซื้ออะไร
ซื้อบ้าน
สายฟ้าพายุที่อยู่ในวัยช่างจ้อ
เดี๋ยวบะ
ก็เลยต้องหากิจกรรม
อ้อนวอนหมามีก่อน
enjoy กับคุณลูก แถมยังช่วยฝึกพัฒนาการสองแฝดไปในตัว กับการต่อตัวต่อที่พี่น้องสายฟ้าพายุ
ทำอะไรแม่นั่งต่อ
ออดอ้อนแม่ชมด้วยเสียงใสๆให้ช่วยหนูหน่อยอะครับ
อ้อนวอนแม่ก่อน อ้อนวอนหมามีก่อนโอ้ยแม่ต่อให้หน่อยค่ะ
แม่ต่อให้นะคะ ยูจะไม่ทำทางเดียวจ้ะ
จริงเหรอ สัญญาเลยว่า
สัญญา
บ้านลูกสองเนยโชติกาก็หัวหมุนรายวันเหมือนกันกับนุงอคินและละลิน ที่อยู่ไม่ห่างคุณแม่ ขนาดออกกำลังกายก็ยังขอป้วนเปี้ยนใกล้ๆแม่สักนิดก็ยังดี ไหนจะจับมาแต่งตัวสุด cute เรียกความสดใสได้เป็นกอง และทำอาหารหลากหลายเมนูให้ครอบครัวได้ enjoy eating พร้อมกับผู้ช่วยคนเก่งอย่างน้องอคิน แบบว่าจะข้าวหวานหรือน้ำส้มคั้นก็ได้หมดค่ะ หนูยายาอุรัสยาคนเนี้ยก็เปิดเตาอบขนมเหมือนกัน ทั้งผสมแป้งแต่งหน้าเค้กจนหอมฟุ้งทั่วบ้าน ปรางกัณรันก็ทำอาหารที่ปรุงด้วยใจ ส่งให้แฟนหนุ่มโต้งทูพีได้ทาน แต่ชุดเข้าครัวนี้สิแซ่บเซ็กซี่สุดๆอะส่วนคู่รักเตยปั๊บก็เติมความหวานให้กันทุกวัน ผ่านอาหารหลากหลายเมนูหน้าตาน่ากิน ปรุงด้วยใจ ส่วนหนุ่มปั๊บรับอาสาเป็นบาริสต้าชงกาแฟให้ดื่ม โอ้ยหวานซา ฝั่งสาวเต้ยจรินพรเพลินไปกับการทำงานศิลปะเช่นเดียวกับสาวคิมเบอร์รี่ ที่ขอโชว์ความสามารถด้านการวาดภาพกับเขาด้วยจ้า ขณะที่หวานใจหมากปรินอยู่กับธรรมชาติปลูกต้นไม้หน้าบ้าน แต่จะรอดหรือไม่หนุ่มหมากก็ลุ้นๆเหมือนกัน ก็เพราะไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสไม่ได้อยู่บ้านปลอดภัยกว่า แถมร่างกายก็ยังแข็งแรงเหมือนกัน หนุ่มณเดชน์ก็เลยทั้งวิ่งบนลู่และกระโดดเชือกโชว์ซิกแพค เช่นเดียวกับนิววงศกรคนเนี้ยโชว์ตลอด เรียกว่าแฟนคลับเลยได้โบนัสทางตาทางใจ ไปกับกล้ามล่ำๆของหนุ่มนิว เสียดายนิดเดียวตรงที่แฟนสาวนาวที่สานาถออกกำลังกายอยู่ข้างๆด้วยเนี่ยแหละ หนุ่มมาริโอทั้งรักรถหลงต้นไม้ก็เลยคลุกตัวกับสิ่งที่ love ถึงขนาดโม้เอ๋ยอวดว่าตัวเองเซียนแล้วด้วยนะ
คือผมเป็นคนชอบรถนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ทำได้หลายอย่างแล้ว ตอนนี้ก็เริ่ม รื้อพรมซักเบาะแล้วตอนนี้ ใช่ฮะ ครับเบอร์นี้แล้วครับเมื่อคืนก็ยังซักเบาะอยู่นะฮะแล้วก็ ตอนนี้เชี่ยวชาญมากเลยการล้างล้อเนี่ยในการล้างล้อเนี่ยคือสะอาดมากสะอาดกว่าบ้านผมอีกตอนนี้ล้อรถผมอะคนรักของพวกนี้ครับก็เลยแบบพยายามจะหาอะไรใหม่ๆที่สนุกกับมันด้วยอะครับ
ส่วนแฟนสาวจันจิจันจิราช่วงเนี้ยต้องห่างกันสักพัก แต่ทำสิ่งที่รักเหมือนกันก็คือการเต้นที่บอกเลยว่าสู้ตายมาก เรียกว่าอัดคลิปแดนซ์ให้แฟนๆได้กดไลค์กันทุกวัน ฝั่งดาว TikTok นุ้ยสุจิราสร้างความครื้นเครงไม่มีแผ่ว ขยันคิดคอนเทนต์และไม่ได้เต้นอย่างเดียวนะ แต่พยายามทำคลิปให้แฟนๆได้ยิ้มตามกันตลอดตลอด เชื่อแล้วว่าสาวแพนเค้กเขมนิจคิดถึงแคทวอล์กจริงๆ เพราะงานยังไม่มีแต่ด้วยใจรักในอาชีพ ชีแพนก็เลยลุกขึ้นมาสับขาในบ้านบอกเลย inner มาเต็ม
ก็ quick change อยู่ในบ้านเลยค่ะ เปลี่ยนชุดไป4ชุด6ชุดก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็แต่งตัวได้เต็มที่แต่งหน้าทำผมเองทุกอย่างค่ะ สนุกดี
สายนางแบบอีกคนน้ำตาลชลิตาคนนี้สวมวิญญาณซุปเปอร์โมเดลเดินเก๋ๆอยู่ในบ้าน โอ้ยจัดเต็มรันเวย์มากจ้า ส่วนนักร้องเสียงดีแอมสาวลักษณ์ที่มีฝีมือด้านศิลปะอยู่แล้ว ก็เลยหันมา paint กระถางต้นไม้ขาย รวมถึง paint เซิร์ฟสเก็ตด้วยอ่ะ แต่คนนี้ปังจริงไฮอาภาพรจากที่ขายปลานิลและอาหารต่างๆในช่วงว่างงาน ตอนนี้รายได้เป็นกอบเป็นกำธุรกิจก้าวหน้ากว่าเดิม แถมยังมีการเพิ่มเมนูให้หลากหลายส่งออกต่างประเทศด้วยนะจ๊ะ
ออนเลือกแล้วค่ะกิจกรรมที่ออนน่าจะทำตามได้นะคะ ก็น่าจะเป็นการต่อเลโก้แบบสายฟ้าแล้วก็พายุค่ะ คุณผู้ชมก็เอากิจกรรมเหล่านี้ไปทำตามกันได้นะคะ หมดเวลาของข่าวบันเทิงแล้วก็ออนในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตกันได้ใหม่กับ Nine Entertain 11 นาฬิกาค่ะ คืนนี้ขอบคุณเสื้อผ้าของออนนะคะ จาก Clothing Box ด้วยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
Nine Entertain.